นอ เอาแล้วจังว่าขันสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ลวดแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จังว่าสาธุเด้อผู้ข้าละมือนี้จงมาปกมาบัง จงมากลัง มา
กั้งลูกว่าเป็นกลังกั้ง
เลือ
กั้งกั้ง จงมา กั้ง
จงมากัง มาเลื่อมยามลามือ ร้อง โอ้ยละน้อ พระคุณ
อ่า
เอ๋
หนูได้อยู่เด้แต่ว่าหนูลงบ่ได้อ่า
ย
โอ้ยละนอ สามีก็ได้อ่า หาหมองลงให้มันได้ลูก ลองดู โอ้ย
โอ้ยละน้อ พระคุณเอ๋
เอ้ย
ย ละแม่นว่าคุณนายคันสาธุเด้อข้าจะย่อมือไหว้คุณครูผู้สอนสั่งคุณครูบาสารนออาจารย์ข้าจะยกใส่เก่าทวินไหวบางเสียนเทียนขันหาขอนิมนต์อ้อป้องขออาจารย์สั่งไว้เติมตามเติมแถมขอนั้นแล้วขอให้แนมนำขาเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอเด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำยามเบาอย่างจนเอียงหนึ่งฝูงหมูคนว่านี่เด้อคณะหน่อยใหญ่ไผดินเกาหย่องคำโอ้น้ำขอนั้นแล้วขอให้นมใจน้องถนมน้อมคุณเพียนพางบางทีเด้อบางทีเด็กหนุ่มหน่อยสาวใส่กระ
เอาไหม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  อ่า หนูล่ำหนูคือล่ำไปเลยแต่ไม่รู้ว่าจังหวะ มันอยู่ตรงไหนลูกอ่าที่แม่ตบมือใส่เห็นปะ อ่าละแม่นว่าคุณนายขันสาธุเด้อกะจะย่อมือไหว้คุณครูผู้สอนสั่งคุณครูบาสาลาโนอาจารย์ค่ะจะยกใส่เก้าทวินไหวบางเสียนเทียนกันนาขอนิมนต์รอปองมาสิปก ให้หนูลงจังหวะอ่าเอาไหมลูกละแม่นว่าไหม
ละแม่นว่าคุณนายคันสาธุเด้อข้าจะย่อมือไหว้คุณครูผู้สอนสั่งคุณครูบาสารนออาจารย์ข้าจะยกใส่เก่าทวินไหววางเสียงเทียนขันหาขอนิมนต์อ้อป้องขออาจารย์สั่งไว้ตึงตังเติมแถมขอนั้นแล้วขอให้แนมนำขาเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอเด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำยามบ่อยาจนเอียงหนึ่งฝูงหมูคนมานี่เด้อขนาดน้อยใหญ่ไผได้ยินกล่าวย่องคำ
ไผได้ยินกล่าวย่อง
กล่าวย่อง
ไผได้ยินกล่าวย่องไผได้ยินกล่าวย่องไผได้ยินกล่าวย่อง
กล่าว ไผได้ยินกล่าวย่องคำโอ้นำขอนั้นแล้วขอให้ถนมหนอมจำใจหนอมถนมหนอมพื้นเขียนพาง
เออบ่แม่นบ่แม่นไปท่องมาผิดได้นี่พอนั่นแล้วขอให้จำใจน้อมถนอมคุณเป็นพัง
ใช่ไหม จำใจหนอมถนอม ขอนั้นแล้วขอให้จำใจหนอมถนอมหนอมเพื่อนเพียนพาง
อืมถนอมคุณเป็นพัง
ถนอม
พอนั่นแล้วขอให้จำใจน้อมถนอมคุณเป็นพางบางทีเรือบางทีเล็กรูปน้อย
ถนอม
ถนอมคุณเพียนพาง
ถนอมนอมถนอม
ถนอม บ่แม่นน้อม ถนอมคุณ
ถนอม ถนอมนอ
ขอให้จำใจน้อม
ขอให้จำใจหนอมถนอมคุณเพียนพาง
ถนอมคุณ เพียนพาง
เพียนพาง
เพียน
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 เพียนพาง
เพียนพาง
เออเอาเอาไหมเอาไหม ขอนั่นแล้วขอให้จำใจน้อมถนอมคุณเพียนพาง
ขอนั้นแล้วขอให้จำใจหนอมถนอมน้อมคุณเพียนพาง
ใจน้อมถนอมคุณ อืมบ่แม่นถนอมคุณเพียนพางถนอมคุณเพียนพาง
ถนอมน้อมคุณเพียน